สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรากลับมากันอีกครั้งนะครับ อาจจะมาช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับวันสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ เข้าสู่ช่วงปลายเดือนละนะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยครับ เรามาดูกันของชาววันอาทิตย์นะ เป็นยังไงบ้าง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ พฤษภาคม ช่วงสัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์นะแบบ ปัญหาเยอะจังเลยเนาะยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มอ่ะปัญหาเยอะคิดไม่ตกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลายๆหลายๆเรื่องให้ระวังการโดนแทงข้างหลังอึดอัดใจกังวลใจและมีโครงการจะทำอะไรใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือมีการการเดินทางนะเตรียมพร้อมเลยนะครับผมที่คุณกำลังคิดกำลังทำหรือกำลังอยู่ขั้นตอนในการสัมภาษณ์ก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะครับผมแล้วก็จะมีผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณหรือตัวของของคุณเองก็ได้และมีไพ่ผู้หญิงที่วางแผนเก่งบริหารจัดการเก่งและผู้หญิงที่เป็นเจ้าของกิจการหรืออความเป็นแม่หรืออะไรบางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกับชาววันอาทิตย์ได้เช่นกันนะทีนี้เรามาดูซิว่าชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ ชาววันจันทร์นะ ชาววันจันทร์สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องให้ระวังการมีเรื่องปากเสียงนะครับมีปากเสียงหรือทะเลาะวิวาทนะครับเหมือนฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ก็ต้องทำอ่ะอาจจะเป็นงานเนาะหรือเป็นโปรเจกต์หรืออะไรบางอย่างที่รู้สึกแบบไม่อยากทำอ่ะแต่ก็ต้องฝืนทำแบบภาระความรับผิดชอบในหลายๆเรื่องบางครั้งก็หัวร้อนเหมือนกันนะในสัปดาห์นี้ เป็นคนที่คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะแต่ถามว่าได้ไหมได้ ไม่ต้องกังวลนะสิ่งที่เราหนักใจทะเลาะวิวาทแล้วเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือคนรักก็เกิดขึ้นได้นะครับหรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือทำเพื่อครอบครัวนะในสำหรับสัปดาห์นี้แต่สุดท้ายท้ายสุดสัปดาห์นี้ชาววันจันทร์นะครับ ได้ชัยชนะได้ความหวังได้ความสำเร็จแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายชาววันจันทร์ก็ได้ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันเนาะหรือเป็นความสำเร็จที่รอคอยอย่างยาวนานสำหรับบางท่านนะอาจจะรับการบรรจุก็เกิดขึ้นได้นะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับชาววันจันทร์ด้วยแล้วกันนะในสัปดาห์นี้ครับผม